เออชั้นสอง
เหี้ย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 
โอ้ยสัตว์แน็กแน็กมากูแน็กแน็กมากูแน็ก
เต็มหน้ากูเลย
แน็กมานี่แน็กแน็กมานี่แน็ก
อยู่ชั้นสอง
แน็กมานี่แน็ก
ผีอยู่ชั้นสอง
ผีอยู่ชั้นสอง
แน็กแน็กแน็กมานี่แน็กแน็กเอ็นไปหาผีเนาะใช่ล่ะนั่นเอ็นมาแล้วหายไป
ไปเดินเดินทะลุกูไป เดินไปเดี๋ยวเดินไปลุงไปเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
นั่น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 
เดินไปเรื่อย
วะ
เดินไปเดินไป
ซ้ายซ้าย
ผีตัวนั้นมันขาบ่ได้ผีตัวนั้นขาบ่ได้
ผีตัวนั้นขาได้ขาได้แต่สมุนหน่อยมัน
กูอยู่กับ
ไปแล้ว
นี่ผีอ่ะอู้ยเหี้ยร้อนร้อน
นูนูนูแน็ก
ได้ขี้เกียจ
ไหนนะ
นูนูแน็กวางถาดหนู
เปิดไฟมีแมป
แน็กแน็กแน็ก
ทันนุ้ย
ชั้นสามชั้นสาม
อุ๊ย
วาง
ข้างหลัง
วางถาด
ไอ้หนูไอ้หนู
ข้างหลัง
ชั้นสองชั้นสอง
ผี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 
วางถาดวางถาด
พี่แค่นี้พี่บักผีบักผี
ด่ากูอีก
สีพี่อื่นมันเอาเสียไปใช่ไหมนี่
อะไร
เอาพี่เฮ้ยเยอะ
ได้ลองแล้วเว้ย
ตกใจตกใจโอ้
นูนูนู
เอ้ย
วางถาดให้ฮอตฮอต
ไอ้เหี้ยผี
ฮอตวางถาดเลยฮอตแน็กจับหนูแน็กเสร็จละมึงวางถาดมึงมาจับหนูจับหนูเฮ้ยอย่าฝ่าปล่อยเด้อ
นี่นางรถเข็นลงมาหมูเหี้ย
ผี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 บักเท่
โอ้
จับมาจับเข้าไปเลย วางวางวาง
อีแน็ก
เอา
เอา
แน็กไอ้หมู
เนี่ย
ดูช่วยอยู่ใส่
มาแล้วมาแล้วสูมาแล้ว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 ไอ้สัตว์มาแล้ว
โอ้โห
ใครโดนใครโดน
มีหอนกลาง
ใครโดนใครโดน